มาซาดะ อิชิอิกุนซือทีมชาติไทยสุดปลื้ม2นักเตะลูกครึ่งเบนจามินเจมส์เดวิดพาติกกุตตับสั้นฟอร์มการเล่นยอดเยี่ยมยิงประตูให้ต้นสังกัดได้อย่างต่อเนื่อง ธนวัฒน์ ซึ้งจิตถาวรฟอร์มการเล่นเข้าฝักอีกครั้งลุ้นคัมแบ็กติดทีมชาติไทยในช่วงฟีฟ่าเดย์เดือนมีนาคมนี้ทั้งหมดนี้อยู่ในแป๊ปคุยบอลฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ช่องกันไว้ด้วยครับ
Hi, I'm InstaxPal. Since I was little, I've loved taking photos. Well, I'm still little, but you know what I mean. I can fit anywhere, and I can sound like you. And pose. My photos go directly to my app, whatever an app is. And I need my best friend to print it. Say hello. It's shy. These might seem like little moments, but to me, they look like big ones. Who took this? All right, I did.
นักเตะลูกครึ่งที่ทำผลงานได้ดีในศึกฟุตบอลชิงแชมป์อาเซียนสามารถต่อยอดทำผลงานดีอีกครั้งนะครับในการลงเล่นให้กับต้นสังกัดในการแข่งขันศึกฟุตบอลไทยลีกแน่นอนว่าหนึ่งในนั้นก็คือเบนจามินเจมส์เดวิสเพลย์เมเกอร์ของสโมสรอุทัยธานีครับ เบนเดวิสยิ่งเล่นยิ่งดีนะครับในช่วงหลังแถมเล่นได้อย่างมั่นใจด้วยเขากลายเป็นตัวหลักของอุทัยธานีเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับแล้วก็เกมล่าสุดที่ทางอุทัยธานีบุกไปเยือนระยองเขาก็สามารถทำประตูแล้วก็พาทีมเก็บ3แต้มได้สำเร็จอีกด้วยครับไม่น่าเชื่อนะครับเมื่อปีที่แล้วเบนจามินเจมส์เดวิสยังเป็นนักเตะที่เล่นได้อย่างไร้ชีวิตชีวาครับแต่ตอนนี้เขาสามารถเล่นได้อย่างโดดเด่นโชว์ skill โชว์ทักษะทำเอาแฟนบอลในสนามตื่นตาตื่นใจกันเลยทีเดียวครับฤดูกาลนี้เบนเดวิสลงสนามในศึกไทยลีกให้กับอุทัยธานีไป19นัดนะครับยิงไป3ประตูกับอีก3แอสซิสต์เรียกว่าฟอร์มการเล่นกำลังขึ้นหม้อเลยทีเดียวแบบนี้มาซาดะอิชิอิต้องเรียกติดทีมชาติไทยเป็นประจำแล้วล่ะครับ อีกหนึ่งคนที่ทำผลงานดีไม่แพ้กันก็คือกองหน้ายิ้มสยามขวัญใจแฟนบอลสาวๆพาติกกุตับซันนั่นเองครับ พาติกยังคงยึดตัวจริงให้กับขุนพลเดอะแรบบิทบีจีปทุมยูไนเต็ดได้อย่างต่อเนื่องนะครับโดยเฉพาะในช่วงหลังเขาถูกจับให้ไปเล่นในตำแหน่งปีกขวา แต่ไม่ว่าจะเล่นในตำแหน่งไหนนะครับเขาก็สามารถทำประตูได้อย่างยอดเยี่ยมครับโดยเฉพาะในเกมล่าสุดที่ BG บุกไปเสมอกับหนองบัวพิชยะนะครับเขาทำประตูได้อย่างเฉียบคมครับด้วยการสับกายยิงด้วยซ้ายนอกกรอบเขตโทษซึ่งเป็นเท้าที่ไม่ถนัดครับแต่ว่ายังยิงได้อย่างยอดเยี่ยมครับส่งบอลไปซุกก้นตาข่ายเป็นประตูขึ้นนำของ BG ปทุมยูไนเต็ดในช่วงครึ่งเวลาแรกครับก่อนที่ในครึ่งหลังจะโดนหนองบัวพิชยะตามตีเสมอนั่นเองครับตอนนี้กุสตาฟสันนะครับลงสนามให้ BG ปทุมยูไนเต็ดในฟุตบอลลีกไปแล้ว4นัดทำไป2ประตูนะครับโดย2ประตูเนี่ยทำได้ทั้งการยิงด้วยเท้าขวาแล้วก็เท้าซ้ายอย่างละประตู ซึ่งอัลเฟรดเนติพงศ์ศรีทองอินครับอดีตดาวยิงทีมชาติไทยที่เคยเป็นหนึ่งในสตาฟโค้ชของ BG ปทุมยูไนเต็ดเคยออกมาชื่นชมพาทริก กุตัฟสันนะครับว่าเป็นนักเตะที่ครบเครื่องครับไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของสภาพร่างกายที่แข็งแกร่งตามแบบฉบับของนักเตะลูกครึ่งนะครับนอกจากนี้ก็สามารถยิงประตูได้เฉียบคมทั้งเท้าซ้ายแล้วก็เท้าขวาครับสิ่งหนึ่งที่ขาดไปก็คือประสบการณ์เท่านั้นโดยอัลเฟรดเชื่อว่าถ้าพาทริก กุตัฟสันนะครับได้เก็บเกี่ยวประสบการณ์มากขึ้นเรื่อยๆเขาจะกลายเป็นกองหน้าที่สมบูรณ์แบบแล้วก็เป็นกองหน้าอันดับต้นๆของเมืองไทยแล้วก็จะก้าวไปเป็นกำลังสำคัญของทีมชาติไทยได้ในอนาคตอย่างแน่นอนครับและตอนนี้พาทริก กุตัฟสันก็เริ่มฉายแววเก่งขึ้นเรื่อยๆอย่างที่อัลเฟรดได้เคยกล่าวไว้ด้วยครับ อีกหนึ่งคนที่กลับมาทำผลงานได้อย่างยอดเยี่ยมนะครับก็คือเจ้ากันธนวัฒน์ซึ้งจิตถาวรกองกลางจากสโมสรราชบุรีครับก่อนหน้านี้เจ้ากันมีปัญหาอาการบาดเจ็บรบกวนแล้วก็เป็นอาการบาดเจ็บหนักด้วยนะครับเพราะว่าเขาต้องได้รับการผ่าตัดหัวเข่าทำให้ต้องพักยาวหลายเดือนนะครับแล้วก็การกลับมาลงสนามอีกครั้งให้กับเมืองทองยูไนเต็ดเนี่ยเขาก็ได้โอกาสลงสนามไม่ได้สม่ำเสมอมากนักนะครับเพราะว่าสภาพร่างกายไม่เต็มร้อยก่อนที่ฤดูกาลที่ผ่านมานะครับเขาจะถูกเมืองทองเต็ดเนี่ยปล่อยตัวออกจากทีมครับก่อนที่จะย้ายมาอยู่กับราชบุรีครับในช่วงแรกเนี่ยเขาก็มีอาการบาดเจ็บรบกวนนะครับโดยเฉพาะปัญหากล้ามเนื้อฉีกครับจนเจ้าตัวถึงกับหลั่งน้ำตาเลยทีเดียวนะครับแล้วก็ทำให้แฟนบอลไทยหลายคนเนี่ยแอบเป็นห่วงนะครับว่าธนวัฒน์อาจจะกลับมาอยู่ในเส้นทางฟุตบอลไม่ได้แล้วนะครับเพราะว่ามีอาการบาดเจ็บรบกวนบ่อยครั้งเหลือเกินครับแต่หลังจากนั้นนะครับพอหายเจ็บกลับมาเขาก็ค่อยๆกลับมาทำผลงานได้ดีขึ้นเรื่อยๆนะครับแล้วก็ที่สำคัญสภาพร่างกายของเขากลับมาฟิตสมบูรณ์อีกครั้งครับตอนนี้ธนวัฒน์กลายเป็นกองกลางตัวจริงของราชบุรีเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับแล้วก็ล่าสุดเจ้าตัวถูกจับตามองเป็นอย่างมากโดยเฉพาะเดอะตุ๊กปิยพงษ์ผิวอ่อนนะครับซึ่งเป็นอุปนายกของสมาคมกีฬาฟุตบอลแห่งประเทศไทยก็ได้เดินทางไปชมเกมแล้วก็ชมฝีเท้าของธนวัฒน์ในเกมไทยลีกเกมล่าสุดนะครับที่ทางราชบุรีเปิดบ้านเจอกับลำพูนวอริเออร์ด้วยนะครับแล้วก็ทางธนวัฒน์ก็ไม่ทำให้แฟนฟุตบอลได้ผิดหวังครับรวมไปถึงเดอะตุ๊กด้วยหลังจากที่ยิงประตูสุดสวยครับด้วยการยิงไกลด้วยเท้าขวาครับระยะเกือบ35หลาส่งบอลซุกก้นตะข่ายอย่างสวยงามครับซึ่งประตูนี้นะครับกลายเป็นประตูที่2ของธนวัฒน์ในสีเสื้อของราชบุรีด้วยนะครับเบสเสร็จเจ้าตัวทำไป2ประตูกับอีก2แอสซิสต์นะครับในการลงเล่นให้กับราชบุรีฤดูกาลนี้ก็ถือว่าเป็นฟอร์มการเล่นที่ยอดเยี่ยมมากๆนะครับที่น่าสนใจอีกหนึ่งอย่างนะครับก็คือสถิติการจ่ายบอลของเจ้ากันในเกมล่าสุดกับลำพูนนะครับจ่ายบอลสำเร็จสูงถึง 95% เลยทีเดียวนะครับแบบนี้ก็ต้องบอกว่าโอกาสที่จะ comeback กลับมาติดทีมชาติไทยค่อนข้างที่จะสดใสเลยทีเดียวครับธนวัฒน์เคยติดทีมชาติไทยครั้งล่าสุดนะครับใน ศึกฟุตบอลชิงแชมป์อาเซียนเมื่อปี 2021 นะครับจากนั้นก็มีการบาดเจ็บรบกวนจนหลุดโผจากทีมชาติไปนานหลายปีนะครับแต่พอกลับมาเล่นให้กับราชบุรีเขาก็สามารถทำผลงานได้อย่างที่เห็นนี่แหละครับก็ต้องขอบคุณทางราชบุรีด้วยนะครับที่สามารถดูแลแล้วก็รักษาการบาดเจ็บของธนวัฒน์จนหายสนิทครับแล้วก็ที่สำคัญให้โอกาสลงสนามอย่างต่อเนื่องแล้วก็ทำให้เขากลับมาอยู่ในฟอร์มที่ยอดเยี่ยมอีกครั้งครับ ธนวัฒน์เองก็ถือว่าเป็นกองกลางที่ครบเครื่องนะครับไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการครองบอลการจ่ายบอลการยิงไกลครับซึ่งแน่นอนด้วยฟอร์มการเล่นอันยอดเยี่ยมแบบนี้แล้วฟอร์มกำลังเข้าฝักถึงเวลาแล้วละครับที่ทางมาซาดะอิชิอิจะต้องพิจารณาแล้วก็เตรียมที่จะใส่ชื่อเขาลงในลิสต์รายชื่อของทีมชาติไทยครับที่จะเตรียมลงสนามในช่วงฟีฟ่าเดย์เดือนมีนาคมนี้ในเกมอุ่นเครื่องกับอัฟกานิสถานรวมไปถึงศึกบอลเอเชียนคัพรอบคัดเลือกกับศรีลังกาด้วยนะครับเพราะว่าถ้านักเตะฟอร์มดีแบบนี้ไม่ติดทีมชาติต้องบอกว่าเสียดายจริงๆครับ ซึ่งแน่นอนว่าแฟนฟุตบอลชาวไทยเองก็อยากจะเห็นทีมชาติไทยสายเลือดใหม่นะครับโดยเฉพาะบรรดาตัวรุกอย่างธนวัฒน์ซึ้งจิตถาวรเบนจามินเจมส์เดวิดพาติกุตตับสั้นรวมไปถึงสุรัตน์เหมือนตาได้ประสานงานร่วมกันนะครับเชื่อว่าเกมรุกของทีมชาติไทยจะดุดันอย่างแน่นอนครับ